สวัสดีครับ บ่าวต้นซี้นสองตอนครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะบ่าวต้นก็สิมาจุเนื้อครับผม จุเนื้อครับ หลังเลิกงานครับพี่น้อง ได้เนื้อใหม่ๆมาอยู่ ก็สิมีเนื้อบ่าวต้นหั่นไว้แล้วครับผม หั่นไว้แล้วเรียบร้อยครับ มีตับครับพี่น้อง ตับตอนใหญ่ๆเลย แล้วก็ 30 กีบครับ เอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับพี่น้อง บ่าวต้นนี่ลองซิมเบิ่งก่อนครับพี่น้องครับ ขออนุญาตใส่ช้อนนะครับ ใส่ตับ ใส่ 30 กีบครับ แจ่วเพี้ยครับพี่น้อง ขมๆ เฮ็ดไว้ละเรียบร้อยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง <laughs> คำขอครับ ตอนใหญ่ๆครับ หลังเลิกงานนะครับผม บ่าวต้นเลิกงาน 3 ทุ่มครับพี่น้อง เลิกงาน 3 ทุ่ม ขี่รถไกลร้านขายเนื้อพอดีเห็นเนื้อใหม่ๆเลย ได้เอามาครับ จุลองเบิ่งครับ เห็นเพิ่นกินคือเป็นตาแซ่บซั้นดอก <laughs> กินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆครับผม อยากบอกอยู่ <laughs> 30 กีบพันตับพี่น้องบาดนี้ ลองเบิ่งก่อนนะ เห็นเพิ่นกินคือเป็นตาแซ่บแท้ครับ บ่าวต้นนี่เฮ็ดลองเบิ่งคือเพิ่นกันนะ <laughs> ฝากพี่น้องด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้นนะครับ บ่าวต้นหาก็เฮ็ดช่องนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ด เห็นเพิ่นกินคือเป็นตาแซ่บซั่นล่ะครับ บ่าวต้นเลยลองเบิ่งคือเพิ่นครับ ก็ฝากช่องน้องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตับ 30 กีบครับ ตุ้ยมันลงไป สุดอยู่กับนี่ครับพี่น้อง ของมักบ่าวต้นคือกันครับ ต้องขอโทษคนที่บ่กินดิบนะเด้อครับผม ขอโทษอีหลีครับ บ่าวต้นขอฝากช่องอีกแล้วนะครับ <laughs> แจ่วก็เผ็ดสุดยอดพี่น้องครับ ทั้งเผ็ดทั้งขมครับ คำใหญ่ๆครับ <laughs> ซัดคำใหญ่ๆเลย อยากบอกอยู่พี่น้อง แซ่บคัก โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ขนาดยามหนาวเด้อครับนี่ บ่าวต้นเป็นคนเว้าบ่เก่งเด้อครับพี่น้องครับผม <laughs> ต้องขออภัยนำเด้อครับ ห่าลางเทื่อมันเว้าบ่ถูก เป็นคนเว้าบ่เก่งครับ เห็นบ่าวต้นกินคำใหญ่บ่แม่นว่าบ่าวต้นเฮ็ดมักญ้องเด้อครับพี่น้อง บ่าวต้นเป็นคนกินจั่งซี้อยู่แล้วครับ <laughs> เป็นคนกินข้าวคำใหญ่อยู่แล้วครับผม 30 กีบพันตับครับพี่น้อง โอ้ ตับก็งาม ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ เอา พันเนื้อนำ <laughs> เอาเนื้อพันนำกันเลย วิดีโอนี่บ่าวต้นบ่ได้ตัดเลยเด้อพี่น้องครับ กินคำใหญ่หลาย อิ่มแล้วครับพี่น้องบัดนี้ <laughs> อิ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มอยู่แล้ว เอาครับพี่น้อง บัดนี้ครับ บ่าวต้นก็อยู่ท้องแล้วครับ แน่นละตอนนี้ <laughs> มักอยู่ครับ แต่ว่ากินได้บ่หลายปานใดครับพี่น้อง วันนี้ อ่ะ คำสุดท้ายครับ บ่าวต้นเริ่มแน่นละ <laughs> คำสุดท้าย คำบักใหญ่ๆเลยครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นแหน่นะครับผม ช่องน้องใหม่ครับ <laughs> โอ้ เนื้อเหลืออยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวต้นก็ขอกล่าวคำว่าเนาะพี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเนาะ สวัสดีครับ